เจ้านี้ปลูกวัดไว้
สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวอุดรกะสิพาไปเก็บผักหนามเนาะครับผมเก็บผักหนามครับอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผมแต่ว่าผักหนามเนี่ยเราต้องไปเก็บบนภูเขานะครับเพราะว่าเป็นผักหนามที่บ่มีเจ้าของเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเก็บตามสวนตามไร่หรือว่าตาม เฮาตามบ้านคนนี่ครับเขาปลูกไว้นะครับปลูกไว้กินนะครับก็ไปเก็บของเขาซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ครับผมเดี๋ยวถูกจับเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเราปีนขึ้นไปเก็บบนภูเขานะครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผมก็สามารถเก็บได้เลยครับผม ครับมื้อนี้ก็ลมก็ค่อนข้างแรงแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับผมพอเบิดหน้าหนาวแล้วเนาะ หน้าร้อนนะครับหน้าร้อนก็สิมี ลมแหน่เนาะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกอยู่นี่ล่ะครับผมลมก็เลยต้องแรงแหน่จักหน่อยเนาะ ได้บ่เนาะ ปีนเขา ปีนเขาขึ้นมาครับพี่น้อง ลูกคุณ เขาลูกคุณน่าจะมีครับแต่ว่า มันปีนขึ้นบ่ได้ครับมันชันเนาะ คุณครับอู้ ปีนขึ้นไปก็สิเห็นหลุมศพแล้วครับพุ่นน่ะเห็นบ่ หลุมศพหลายหลาย เขา ทางนี้เขาจะเอาศพฝังเนาะครับผมครับทั้งพุ่นก็หลายครับหลุมศพ นั่นครับแม่นเบิด
จ้าโอเคไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวว่างโทรหา
ครับ แต่ว่าบ่เป็นตาย้านเนาะคุณครับทั้งพุ่นก็แม่นครับหลุมศพ <laughs> ครับมันมีทั่วประเทศนะครับผมไปทางใดก็มีแต่หลุมศพเนาะ
พรุ่งนี้ทำ ยาต่อแล้วมั้ง เพราะวันนี้มัน
ครับผมกับมื้อวานนี้ก็ ฝนก็เพิ่งจะตกลงมาเนาะครับเนาะก็จะออกแฉะแหน่จักหน่อยนะครับเนาะบ่าวอุดรก็เลยออกไร่บ่ได้ครับมื้อนี้ก็เลยหยุดครับก็เลยชวนกันออกมาหาผักหนามกินนะครับผมจริงๆก็ซื้อเขาก็ได้เนาะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแพงๆเนาะครับ ผักหนามบ้านเขาแพงเนาะครับคล้ายๆผักหนามก็คล้ายๆบ้านเรานะครับทุกคน ปีนเขาครับทุกคน ปีนเลยครับ ปีนเขาปีนเขา เฮ้ย พอแล้วครับ โอ้ยเขาแกะออกใหม่ๆ นั่นครับกำลังขึ้นเนาะ เห็นปะ กำลังขึ้นไปเบิ่งกันไหม ขึ้นทั้งไหนแล้วครับอันนี้ โอ้ <laughs> ขึ้นบ่ได้ หมู่บ้านฝนตกมันลื่นอุ้ย โอ้จริงๆซื้อกินเองก็ได้เนาะครับเนาะแต่ว่ามันบ่แซ่บคือเรามาหาเองไหม <laughs> เชื่อจะปีนขึ้นมาได้ คุณครับเห็นบ่ครับพุ่น อยู่เทิงป่า โอ้ย เขาพุ่นกับข้านไปครับไกล เบิ่ง นั่นครับมีอยู่ดูครับอู้พุ่นน่ะเห็นแล้วอู้เต็มเลย โอ้ย เอาเก็บรถมีอยู่สองคนบ่มีผู้ไปแย่งดอก <laughs> แต่ปีนขึ้นมาก็เมื่อยแล้วครับ ปีนมา ครับโอ้หลายครับ เบิ่งได้ซูมให้เบิ่ง คุณครับคุณน่ะ เขียวๆคุณครับแม่นไปเลย เห็นบ่ เดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บให้เบิ่งนะ ตั้งกล้องไว้กัน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผักหนามครับผม ผักหนามเกาหลีครับหลายครับมึงดูครับแต่ว่าเขาเก็บไปแล้วเนาะ เนี่ย เขาเก็บไปแล้ว กำลังใหญ่ครับ มันได้ไหม โอ้หลายครับ เพิ่งจะออกตุ่ม มีแต่ห้อยเก็บ จังสิก็ได้เลย ครับ โอ้หลาย เอาบ่ถึงว่ะ โอ้ได้อยู่ ข้างในบ่มีติ เอ้ยน้ำ บ่ได้ถุงมาเนาะ หัก เออ นั่นแหละ โอ้หลายครับหลายหลายอยู่ต้นเดี๋ยวไปซอยเขาเก็บกันเด้อ สูง ยอดเป็นบ่ได้บ่ ยอดใหญ่อยู่นี่
นมบ่ถึง
มันจอยเนาะมันบ่อวบ อันนี้แก่แล้วครับมันแก่แล้วเบาเนาะ มันหลายเอาหาตัวยอดอวบอวบ อวบนี่ยอดนี่ได้เลยนี่ ครับ เดี๋ยวมันมีแต่น้ำนะครับเนาะ อีสินั่นได้ละ ได้หลายอยู่ครับ ไปลวกกินกับแก้ว ล้ม เอาละครับพอกินแล้วครับผมลาไปก่อนนะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ